บพี่น้องครับนี่ กรอบรูปสวยมากครับผมนี่ รูป น้องชามิน นี่ครับห้อยตีนห้อยมือ รอยเท้ารอยฝ่ามือนะครับนี่ นี่ตอนนี้น้องอาบน้ำแล้ว กินนมแล้วหลับดีขนาดเลย นี่ไฟมีกี่สเต็ป นี่ครับงามบ่พี่น้องครับ สวยไหมครับ น้องชามิน ปุ๋ย
นี่เกณฑ์ในวันคือพรคักแถวันเปลี่ยนหนาฮะ โอ้โหคือเขาพร้อมกันฮอดบ่ให้บ่ฮ้อง ฮ้องบ่ฮ้องบ่ให้ ตา